ทำนายฝันเลขมงคล ฝันเห็นช้าง ฝันเห็นช้างที่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง ย่อมเกิดขึ้นได้ง่ายและบ่อยครั้งกับสัตว์ประเภทอื่น เมื่อไรก็ตามที่เราได้มีโอกาสเห็นช้าง ย่อมเกิดเรื่องดีกับชีวิตไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการฝันเห็นช้างด้วยเช่นกัน ฝันเห็นช้าง ความหมายของการฝันเห็นช้าง ตามโบราณบอกไว้ว่า ล้วนจะเจอแต่เรื่องที่ทำให้โชคดี มีโชคลาภ โดยเฉพาะการเสี่ยงดวง แต่ก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีเก่าที่ได้สั่งสมไว้ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ยังรวมถึงการบ่งบอกว่ามีโอกาสได้เดินทางไกล ซึ่งการเดินทางไกลนั้นจะทำให้ชีวิตมีความสุข และมีชีวิตชีวามากขึ้น ส่วนเลขเด็ดเลขมงคลนำโชค 2 14 40 10 63 68 813